สรุปผลงานเด่นประจำเดือนธันวาคม 2565 จังหวัดฉะเชิงเทรา จัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ และวันชาติ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระมหาชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร ณ วัดโสธรวรารามวรวิหาร นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล วางพานพุ่มดอกไม้ พร้อมด้วยนางปิติมา รักพานิชมณี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรา ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชน จากนั้นในช่วงค่ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในพิธีเปิดสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ โดยมีพระราชภาวนาภิธาน เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา ทำพิธีเจิมป้ายสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมการแสดงดนตรีในสวน บรรเลงเพลงเพื่อพ่อ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญภาวนา พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ถวายพระพรให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวรในเร็ววัน จังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมวันดินโลก 2565 บำรุงป่า รักษาดิน เทิดพระเกียรติองค์ภูมิพล ณ วัดโพนงาม ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และบรรยายพิเศษเกี่ยวกับความสำคัญวันดินโลก สมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์ มอบทุนการศึกษา โครงการ 910 ทุนการศึกษา แก่นักเรียนที่ขาดแคลน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรและอุปสมบทพระสงฆ์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร ณ อุโบสถวัดแหลมใต้ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทราต้อนรับการเข้าศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร โดยมีนายสุเทพ อู่อ้น ประธานคณะกรรมาธิการ ได้ร่วมกันหารือถึงแนวทางแก้ไขปัญหาแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยมีแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราและผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและให้ข้อมูล นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในงานพิธีทำบุญแม่พระธรณีบีบมวยผม แม่พระโพสพ สืบสานประเพณีทำขวัญข้าว และงานประจำปีของดีอำเภอคลองเขื่อนประจำปี 2565 เพื่อความเป็นสิริมงคล สร้างขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งอนุรักษ์และสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไป การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมเติมบุญ สุขใจ สถานีต่อไปชุมทางฉะเชิงเทรา ภายใต้โครงการ จุดหมายสายศรัทธา ปักหมุดมา 365 วัน ฉะเชิงเทราสมุทรปราการ โดยมีนายณัฐพงษ์ สงวนจิตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ให้เกียรติในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับรถไฟขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำ เส้นทางกรุงเทพฉะเชิงเทรากว่า 400 คน นางปิติมารักพานิชมณี ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทรา จัดประชุมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมจัดกิจกรรม ประกวดสาวโรงงานใส่ผ้าไทยให้สนุก เพื่ออนุรักษ์การทอผ้าพื้นเมืองในจังหวัดฉะเชิงเทรา และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วย ดร.ปริญญา เทวานฤมิตรกุล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้กิจกรรมพายเรือเพื่อแม่น้ำบางปะกง เก็บขยะจากต้นแม่น้ำถึงอ่าวไทย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการหยุดทิ้งขยะลงแม่น้ำ นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่พบกับชาวบ้านอำเภอท่าตะเกียบ เพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากชาวบ้าน กรณีชาวบ้านเสียชีวิตจากช้างป่าจำนวน 2 รายและบาดเจ็บ 1 ราย หลังเกิดเหตุแล้วปรากฏว่าชาวบ้านหวาดกลัวไม่กล้าออกมากรีดยางและประกอบอาชีพ เพราะช้างป่าบุกเข้ามาในย่านชุมชนทั้งกลางวันและกลางคืน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้กำชับทุกหน่วยงานช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ โดยให้นายอำเภอท่าตะเกียบรวบรวมข้อร้องเรียนจากชาวบ้าน และมีข้อเสนอบางอย่างที่ต้องประสานงานกับส่วนกลาง ทางจังหวัดฉะเชิงเทราจะพยายามผลักดันและช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถ